มเก่งแต่กับกูเนาะ
ลูกค้าเริ่มเข้ามากันแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายชาร์จเขาเรียกอะไรคะรถที่ชาร์จแบตเตอรี่เนาะที่ไม่เติมน้ำมันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถที่เติมน้ำมันเนาะก็จะจอดฝั่งนี้นะคะ จอดฟรีเด้อถ้ามาจอดเอ่อถ้ามาพักที่โรงแรมสแกดิตปากาดอนนะคะ จอดฟรีจ้า แต่ถ้าเป็นในเมืองคือ ไม่มีที่จอดต้องไปหาที่จอดแล้วก็ต้องไปเสียที่จอดเป็นชั่วโมงนะคะ มันก็จะดีอย่างเสียอย่างเนาะเวลาเราเวลาคนที่มาพักข้างนอกเมืองกับในเมืองก็จะต่างกันแบบนี้ค่ะ ในเมืองก็คือไม่มีที่จอดรถ ก็จะต้องไปหาที่จอดรถแล้วก็ต้องไปเสียตังค์เพิ่มอีก ทั้งๆที่เสียค่าโรงแรมไปแล้ว ส่วนโรงแรมที่อยู่นอกเมืองแบบนี้นะคะ ก็ต้องเอ่อเขาเรียกอะไรอะเสียค่าโรงแรมแล้วได้จอดรถฟรีด้วยนี่ วันนี้บรรยากาศดีเวอร์อะ มีแดดอะค่ะ แค่เห็นแดดแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วใจชื่นมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ พฤหัสไหมเออวันพฤหัส หญิงฉันเจอแล้วนะ ฉันเจอแล้วคนที่เป็นปรบัติกับฉันได้ <laughs> ซึ่งตั้งแต่ช่อสอนคนมานะคะเอาจริงๆอ่ะช่อก็ไม่ได้อายุงานเยอะขนาดนั้น แต่ด้วยความที่ หัวหน้าคิดว่าช่อเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่ซอฟต์นะคะ ที่สุดในกลุ่มนี้แล้วนะ นางก็จะให้ช่อมาสอนงานคนที่แบบว่ามาฝึกงานอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้นะคะ เป็นวันพฤหัสที่สิบ ช่อเจอแล้ว คนที่ปริปาเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ต่อต้านช่อ อย่างนี้ทุกคน ซึ่งเอ่อจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ช่อไม่ได้สอนเขาเป็นคนแรกนะคะ เขามีคนสอนมาแล้วประมาณห้าคนอ่ะแล้วทีเนี้ยช่ออาจจะเป็นคนที่หกนะ แล้วทีเนี้ยช่อก็เลยบอกว่าไอ้ช่อไปบอกเขาว่าเธอบอกว่าเธอ เธอวางผ้าขนหนูผิดชั้น ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าแต่ละชั้น วางของอะค่ะมันมีทั้งหมดสามชั้น ชั้นบนคือพัดลม แล้วก็ที่อ่าดาวไดไดผม ชั้นสองคือผ้าขนหนู ชั้นสามคืออ่าเล่มไอเขาเรียกอะไรนะคะ วางโล่งอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่ให้ทำอะไรเลยชั้นไอชั้นชั้นล่าง เพราะว่าเผื่อลูกค้าเขามีรองคงรองเท้าหรือว่ากระโปรงกระเป๋าเงี้ยเขาจะวางตรงนั้นได้ไงคะ สรุปคือผ้าขนหนูน่ะไว้ชั้นสอง เราก็เห็นน้องเห็นน้องนั่นแหละค่ะ เราบอกว่า เออเธอ อันนี้คือซอฟต์มากเลยนะ คือช่อน่ะไม่ใช่แบบว่าไม่ได้ตะโกนข้ามห้องนะคะ ช่อเดินไปแล้วช่อไปสะกิดเขาบอก เธอเธอเออมานี่หน่อยเดี๋ยวฉันจะบอกว่าเธอวางของผิดที่ ด้วยความที่เราอ่ะคิดว่าเราจะไปบอกเขาให้เขารู้ว่าเออเขาวางผิดที่นะ คือถ้าเห็นแล้วอ่ะต่อไปจะได้ไม่ต้องวางแบบนี้อีก แล้วนางก็เดินมาช่อบอกว่าผ้าขนหนูอันเนี้ยเธอต้องวางชั้นสองนะ เพราะว่าเอ่อชั้นล่างอ่ะลูกเอ่อเราจะไว้ให้ลูกค้าไว้ของ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นที่ไดร์ผมแล้วก็แฟลช อะไรแฟลชพัดลม เออ สิ่งสิ่งแรกที่นางทำนะคะ นางบอกว่าอยู่งี้เลยค่ะทุกคน ไม่ต้องสอนฉัน ฉันรู้ว่าเธอทำงานที่นี่นาน แต่ก็ไม่นานพอที่เธอจะมาสอนฉันได้ เลือดกำเลือดเลือดขึ้นสมอง <laughs> เลือดความดันขึ้นปรี๊ดเลยช่อ ก็บอกว่าช่อน่ะ ทำงานไม่นาน เอ้ยทำงานนานหรือว่าไม่ไม่นานก็ไม่สามารถไปสอนเขาได้นะจ๊ะทุกคน ช่อก็เลยบอกว่า ทำไมจะไม่ได้ <laughs> ช่อ ก็บอกว่าฉันแค่จะบอกว่าเธอวางผ้าขนหนูผิดแค่นั้นเอง อืม เธอไม่มีสิทธิ์มาสอนฉัน เธอไม่มีสิทธิ์มาสอนฉัน นอกจากหัวหน้า อืม อีลูกออส <laughs> อยากอยากจะ <laughs> อยากจะเอามาในมือแล้วทำอย่างนี้จังเลยอีมันเคี้ยวมาก เราก็บอกว่า อ่า ไม่เป็นไร เราก็เราคิดในใจนะคะ ไม่เป็นไร แค่ผ้าขนหนูแค่นี้เอง เดี๋ยวเราค่อยอ่ากลับมาดูห้องอีกทีนึง แล้วค่อยหยิบวางชั้นอีกก็ได้ อันนี้ความคิดของช่อนะ สักแป๊บหนึ่ง ช่อเป็นคนปูเตียงให้นาง เพราะว่าช่อคิดว่าช่อ snabbt เขาเรียกอะไร อ่า ปูเตียงเร็ว เป็นคนที่แบบว่าปูเตียงเร็ว คือเรารู้จักเทคนิคแล้วไงคะ เราก็เลยปูเตียงเร็ว ห้องนึงเนี่ย ถ้าเป็นห้องครอบครัวนะชอบพ่อใช้เวลาในการปูเตียงห้านาที สี่เตียงนะคะ ห้านาที ถ้าเป็นห้องธรรมดาก็ไม่ถึงสองนาที อ่า แล้วทีเนี้ยช่อก็เลยแยกเตียงให้นางนะคะ เพื่อที่จะให้นางทำความสะอาด ได้ง่ายขึ้น หมายถึงดูดฝุ่นนะคะ พอนางเดินออกมาบอก Don't separate seng for me again <laughs> นางบอกว่าอย่ามาแยกเตียงให้ฉัน ฉันไม่ชอบ ช่อก็เลยบอกว่า แต่เธอต้องทำ ถึงเธอไม่ชอบเธอก็ต้องทำ ไม่ ฉันชอบแบบ ฉันชอบ อ่า ฉันชอบแบบ เขาเรียกอะไรนะคะ ก้มเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่า ถ้าก้มแบบนั้นมันจะปวดหลัง อ่า อันนี้คือให้ผลลุงมากเลย วันนี้คือยอมรับว่าลุงมาก เราก็ให้ผลไปบอกว่า ถ้าก้ม ก้มดูแบบเนี้ย มันจะเจ็บหลังไง แต่ถ้าแยกเตียงอ่ะ แล้วใช้ เราใช้หัวเข่าดันอ่ะ มันจะไม่เจ็บหลัง ไม่ฟังจ้า ช่อก็เลย ไม่เป็นไร เรื่องผ้าขนหนูนั้น เรื่องหนึ่งเลยนะ พอเรื่องที่สองเรื่องปูเตียง ไอ้เรื่องแยกเตียงอีก ไม่ยอมอีก ช่อก็เลยโทรหาหัวหน้าบอก แองจิล่า เขาจะไม่ฟังใครนอกจากหัวหน้า มาสอนเขาทีว่าการที่จะทำความสะอาดโรงแรมอ่ะ มันต้องเป็นแบบไหน เงียบ <laughs> หัวหน้า หัวหน้ามาช่วยปูเตียง สามเตียง นางแยกหมดเลยค่ะ นางแยกหมดเลย ช่อก็มอง ก็ไม่เห็นพูดอะไรนี่ ที่เราแยกให้ แล้วมาบอกว่าอย่าปู อย่าแยกเตียงให้ฉัน พอหัวหน้ามาแยก เงียบ เออ อีลูกออส อืม เก่งแต่กับกูเนาะ <laughs> ก็ยัง <laughs> โมโห บางทีก็โมโห เออ เก่งจริงๆ อะไรอย่างนี้นะคะ คือทุกนาง นางไม่สนใจ นางบอกว่านางไม่สนใจ เพราะว่านางมีงานอีกงานหนึ่งก็คือนางทำงานนวด ไม่ใช่นวดไทยนะคะ นางเป็นนวดที่แบบว่า เอ่อ เหมือนนวดตุรกี เหมือนนวด เอ่อ สปาอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน เออ นางก็บอกว่าฉันไม่สนใจหรอกงานทำความสะอาด แล้วมึงมาทำไมอีลูกออส <laughs> แล้วมึงมาทำไมฮะสรุปพอทะเลาะกับช่อเสร็จ มายืมโทรศัพท์ช่อค่ะ โทรไปหาใครไม่รู้สิบเอ็ดสาย ช่อบอกว่ามันไม่ได้นะ เธอจะโทรแบบนี้ไม่ได้นะ อันนี้ก็ใจดีให้เขายืมโทรหาใครก็ไม่รู้ตั้งสิบเอ็ดสาย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนเด้อถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะจ๊ะ ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปทุบอีลูกออสค่ะ <laughs> จะไปจะไปบี้เอ่อจะไปบี้เหมือน ลูกหนูเลยเห็นลูกหนูไหมคะแถวบ้านนอกเราอะเนาะเวลาแบบตัวน้อยๆอะไรเงี้ยเราไม่รู้จักบี้เขาเราก็ทำเงี้ยป้าบอืม อารมณ์นี้อารมณ์เนี้ยช่ออยากจะแบบนี้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคค่ะไปแล้วค่ะ